ทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ ทานอยู่ยกมือขึ้นมาโบกกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือ
ลุกขึ้นมาเต้นกันได้นะคะ I love you baby, I never cry over you pretty baby. Trust in me when I say I love you baby, I love you baby. Lonely night, I love you baby. Trust in
เกิดแทบไม่ทัน
ผู้เข้าประกวดหมายเลขนะคะ
เดินเข้ามาเหมือนนางงามเลยเนาะ
ใช่
อดีตนางงามหรือเปล่า
ขอแก้ข่าวนะคะ
วันนี้จะมาร้องเพลงอะไรคะ
เป็นรุ่นเดียวกับคุณแม่เจ้าสาวนะคะเราเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ โอ้โห
มาต่อกันเลยนะครับอีกสักบทเพลงหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการนะครับ ขอเสียงปรบมือกับคุณณรงค์กดผลด้วยครับโอ้โห ไพเราะมากๆเลยไม่น่าเชื่อว่า
สวัสดีค่ะ ก็ขอกล่าวต้อนรับและความทรงจำนะคะ ในงานฉลองมงคลสมรสระหว่างคุณวรัญญาการนกค่ะ
ครับกับเรือเอกทวีศักดิ์เหลือศิลป์นะครับกับผมเรือเอกกฤษณพรเนตรประภาครับ
ค่ะและดิฉันนางสาวชรามาแก้วค่ะค่ะก็จะขอแนะนำประวัติสักเล็กน้อยนะคะคุณออย
ครับผม
สำหรับเจ้าสาวคนโตของนายไพจิตรและนางสมจิตกาลนุชค่ะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจังหวัดนนทบุรีค่ะปัจจุบันนะคะคุณแนทได้รับราชการพยาบาลวิชาชีพประจำห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลบางบัวทองค่ะ
ครับพยาบาลสาวสุดสวยนะครับพบกับผู้กองหนุ่มสุดหล่อนะครับผู้กองออฟครับเรือเอกทวีศักดิ์เหลือสินนะครับเป็นบุตรคนสุดท้องของนาวาโทสนอและคุณแม่พัชรีเหลือสินนะครับจบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 46 นักเรียนในเรือรุ่น 103 สาขาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับปัจจุบันเป็นนายทหารการอาวุธนะครับแผนกหัวหน้าแผนกอาวุธและการเรือ
ค่ะ
เรือหลวงป่าปรปักษ์นะครับกองเรือตรวจอ่าวกองเรือที่
เชิญค่ะ
ครับคุณหญิงครับ
วันนี้คุณแนทสวยเป็นพิเศษนะคะ
ยังไงผู้กองออฟครับผม
หล่อสุดในรุ่นหรือเปล่า
หล่อสุดในรุ่นแล้วครับวันนี้แต่งเราก็ต้องให้เกียรติเขานิดหน่อย
อ๋อค่ะ
ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดิน
Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us, above.
พ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวค่ะขึ้นมาบนเวทีด้วยค่ะ
ครับขอเชิญคุณพ่อคุณแม่หน่อยครับคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวนะครับ
ค่ะ
จับมือคุณแม่เดินขึ้นมาหน่อยครับ ก็หลายท่านอาจจะรู้จักกันดีแล้วนะครับก็เป็นคนคุ้นเคยกับพวกเราดีนะครับ โดยเฉพาะตัวเจ้าบ่าวนะครับก็รู้จักกันดีครับคุณหญิงครับเหมือนไหมครับ
เหมือนมากค่ะ พิมพ์เดียวกันเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็สวยค่ะเจ้าสาวของเราก็ได้คุณแม่มาเต็มๆเลยค่ะ
ครับลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญพลเรือตรีสุรภักดิ์ธาราจันทร์
ในวันนี้ เป็นวันที่พวกเรารู้สึกปลาบปลื้มยินดี แล้วก็มีความตั้งใจที่จะมาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสที่เป็นวัน ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของบุคคลสองคนนะครับ ก็คือ น้องแนทแล้วก็น้องออฟ ในโอกาสที่เป็นมงคลเช่นนี้ ผมขอเป็นตัวแทน ของทุกๆท่าน ขออวยพรให้ คู่บ่าวสาวทั้งสองครองรักกันด้วยความสุขถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง นะครับ
ใช่ ใช่
ในโอกาสที่เป็นมงคล ผมในฐานะที่เป็นนายทหารเรืออาวุโส ของ ในงานในคืนก็ขอ กล่าวต้อนรับน้องแนท เจ้าสาวของเราในวันนี้ เข้าร่วมเครือนาวีร่วมปรบมือต้อนรับน้องแนทเข้าสู่เครือนาวีด้วยครับ แล้วก็สุดท้ายก็ อยากจะบอกกับน้องแนทเราได้เรียนวิชามาซึ่งถือว่าเป็นวิชาที่เป็นเอก แล้วก็เป็นหนึ่งของประเทศไทยนะครับขอให้น้องแนทเชื่อมั่นว่าน้องออฟจะมีความมั่นคง แน่วแน่ เช่นเดียว กันในวันนี้และตลอดเราจะเดินเรือไปที่ไหนนะครับเราไม่เคยหลงทางเราสามารถกลับบ้านถูกเพราะฉะนั้นก็ขอให้น้องแนทได้เชื่อมั่นว่า แม้ว่าเขาจะไปนานๆนะครับในฐานะที่เราเป็นทหารเรือเรามีภารกิจ มีสิ่งที่ต้อง ปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องรักษาประเทศชาติและน่านน้ำของไทยนะครับแต่อย่างไรก็ตาม เราก็สามารถกลับมาถึงบ้านของเราได้อย่างปลอดภัยครับ ก็ขอให้พวกเราช่วยปรบมือครับ
สวัสดีครับท่าน เสนาธิการโรงเรียนแผนเจ้าบ่าวเจ้าสาว แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้ก็ถือเป็น งานมงคลนะครับที่พวกเราพร้อมใจกันมาร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวในวันนี้ ผมในฐานะที่ทำงานร่วมกับเจ้าสาว คือน้องแนทน้องแนทคือเจ้าสาวเนี่ยได้ทำงานที่โรงพยาบาลบางบัวทองมาเป็นเวลาน่าจะประมาณสัก5 ปีเป็นพยาบาลในห้องผ่าตัดนะครับนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทุกท่านก็ลองนึกถึงภาพห้องผ่าตัดก็คงจะรู้สึก หรือว่ารู้สึกกลัว น้องแนทได้ทำงานในส่วนที่ มีความสำคัญนะครับนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าระหว่างที่ น้องแนทเจ้าสาวได้ทำงานที่โรงน้องแนทเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญหนึ่งที่ช่วยกันทำให้ ห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลทองเราได้พัฒนาได้มีความก้าวเป็นสิ่งหนึ่งที่ได้ยืนยันว่า นะครับน้องเป็นคนที่ต้องเป็นคนที่เวลา 5 ปีที่ได้ทำงานที่โรงพยาบาลมาเนี่ยต้องบอกว่าก็ไม่เคยเกิดความผิดพลาด มีแต่ทำให้งานของโรงพยาบาลเนี่ยก้าวหน้าไปด้วยดีโดยตลอด นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าสาวเนี่ยเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อน แล้วก็มีความมั่นคงแน่นอน นะครับ เพราะว่าไม่เช่นนั้นก็คงจะทำงานเกี่ยวกับการได้เรื่อง คู่ครองนะครับ คือผู้กองออฟก็ได้เห็นแล้วว่ามีความ ก้าวหน้า จนตอนนี้เนี่ยเป็นหัวหน้า ของงานแล้ว และก็มีความเจริญก้าวหน้าอย่างชัดเจนภายในระยะเวลาน้องทั้งสองเนี่ยได้คบหากันมาตั้งแต่เรียนนะครับนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นเวลาหลายปีเจ้าบ่าวที่เลือกในครั้งนี้นะครับต้องเป็นคู่ชีวิตที่ถูกต้องและก็เป็นยั่งยืนตลอดไปแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยในโอกาสนี้ผมคิดว่าวันนี้เป็นวันมงคลสมรสก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตครอบครัวนะครับ ก็ จากคุณสมบัติของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวแล้วผมคิดว่า ครอบครัวนี้ คงจะเป็นครอบครัวที่มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น และก็มีความมั่นคงอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวอีกครั้ง
ท่านนายแพทย์ประพุทธลีลาพฤกษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางบัวทองเป็นอย่างสูงนะคะ
คุณพ่อเจ้าบ่าวกล่าวเลยนะครับ
ครับ กราบเรียนนะครับท่านเสนาธิการโรงเรียนนายเรือนะครับ ท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านนะครับครูบาอาจารย์ของโรงเรียนนายเรือนะครับทั้งของโรงพยาบาลบางบัวทองสาวแล้วก็ของเจ้าบ่าวทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตแสดงความรู้สึกจริงใจนะครับด้วยความจริงใจเลยว่า เป็นปลื้มนะครับตอนช่วงเช้านะครับ จากพี่น้องบางบัวทองเนี่ยนะครับที่บ้านเนี่ยอบอุ่นเลยนะครับเพราะว่า มากันด้วยความรักน้องแนทนะครับแล้วก็ออฟนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับขอกราบขอบพระคุณโรงเรียนนายเรือนะครับครูบาอาจารย์ นะครับทุกท่านเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่วันนี้ก็เดินทางมาร่วมงานด้วยเนี่ยนะครับท่านมีส่วนร่วมนะครับในการปลูกฝังให้ออฟมีความรู้ทางวิชาการนะครับรวมทั้งวิชาชีพทหารเรือต่างๆนะครับผมมั่นใจว่า ลูกชายผมจะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีได้นะครับและสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขอกราบแม่ของเจ้าสาวนะครับ ที่ได้ให้โอกาสกับ ทั้งสองคนได้คบกันเมื่อประมาณ 8-9 ปีที่แล้วมานะครับก็อยู่ในสายตาของคุณพ่อคุณแม่มาโดยตลอดที่สำคัญในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอ
ขอบคุณแขกทุกท่านนะครับครับ ขอบคุณครับ
คุณพ่อพูดได้ดีมากเลยนะครับ
คุณพ่อซึ้งกินใจมากค่ะขอขอบคุณทางคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
ผมครับ ครับขอขอบพระคุณครับคุณพ่อแม่ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
มาเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ สมัยนั้นก็เรียกว่า M ก็ไปตั้งชื่อตัวเองว่าตังเกเล่หาปลาครับ ทีนี้ ที่ผมคิดนะครับแนทก็คงจะเป็นคนที่ชอบทะเลครับ แนทเขาเป็นคนที่ชอบทะเลมาก เขาเห็น ชื่อโปรไฟล์ที่ผมตั้งขึ้นเนี่ยเขาก็คงจะชอบ ชื่อโปรไฟล์นี้คิดว่าผู้ชายคนนี้น่าค้นหาครับก็เลย คุยกันตั้งแต่นั้นมา
ประทับใจอะไรในตัวออฟครับ
ก็ ประทับใจอะไรในตัวเขาเหรอก็รู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วทุกครั้งที่ได้คุยกับเขารู้สึกอบอุ่น รู้สึกเหมือนแบบมีคนคอยปกป้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คบกันไปคบกันมาก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตคนหนึ่ง
ก็ผมก็ประทับใจในตัวแนท ตรงที่ว่าการเป็นชีวิตเป็นนักเรียนในเรือเนี่ยสมัยที่ผมเป็นนักเรียนในเรือเนี่ยผมฝึกภาค ปีละ2ครั้งนะครับจากบ้าน จากเมืองไปก็ปีละ2ครั้งเขาเป็นคนที่ยังหยัดยืนยังรอผมได้ในทุกๆปีที่ผมมาแล้วไปทำงานเนี่ยเขาก็ยังคงรอที่ผมจะกลับมาหาเขานะครับ เหมือนที่ท่านเสได้บอกไว้นะครับ ผมไปทำงานภาคใต้2ปีทุกๆเดือนเราก็จะโทรคุยกันครับว่าผมจะกลับช่วงไหนเขาก็ยังรอตลอด ผมก็ประทับใจเขาตรงนี้ครับ ผมในตัวแทนผู้บ่าวสาวนะครับ ขออนุญาตกล่าวขอบพระคุณนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณานะครับเมตตามาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกประทับใจมากนะครับ ก็ขอขอบคุณไว้ในณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
สำหรับแนทนะคะก็อยากจะขอขอบคุณ แขกท่านผู้มีเกียรติในงานที่มาร่วมงานมงคลสมรสของเราคืนนี้นะคะขอขอบคุณเพื่อนๆวพบนนทบุรีทุกท่านนะคะเพื่อนๆโรงเรียนบางบัวทองเพื่อนๆมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะที่สละเวลาของเพื่อนๆมาในงานของเราทั้งคู่นะรู้สึกว่าปลื้มใจแล้วก็ขอบคุณมากค่ะ
ก็ผม ขอให้คำสัญญาเลยครับว่าผมจะดูแลผู้หญิงคนนี้ไปจนตลอดชีวิตของผมนะครับไม่ว่าจะทุกข์จะสุข อย่างไรนะครับก็จะไม่ทิ้งกันครับ
ผมว่าบอกอย่างเดียวคง ยังไม่ได้นับเลยฮะ
อ่ะเดี๋ยวนะก่อน เอาใหม่ค่ะกล้องยังไม่ได้ปรับเลนส์
ผมแอบแกล้งเจ้าบ่าว 2นับ3ครับ โอ้โห สวยงามมากๆครับ อ่ะถึงช่วงต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวลำดับ
นับสอง นับสามครับ
สำหรับพิธีลอดซุ้มกระบี่นะครับมีความหมายและความสำคัญในพิธีมงคลสมรสนะครับ เนื่องจากเจ้าบ่าวเป็นนายทหารที่จบจากโรงเรียนในเรือนะครับ กระบี่ถือเป็นของสูงนะครับเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงภารกิจอันใหญ่ยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน ผู้ได้รับกระบี่จึงพึงระลึกเสมอว่ากระบี่นั้นคือเกียรติยศศักดิ์ศรีของนายทหาร เช่นเดียวกับในวันนี้ที่ได้จัดให้มีพิธีลอดซุ้มกระบี่เพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าสาว อันเป็นการต้อนรับเจ้าสาวของเรานะครับ เข้าเป็นคู่ชีวิตของนายทหาร แสดงให้เห็นว่าทั้งสองพร้อมที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้น
ถือว่าเป็นพิธีที่มีความสำคัญอย่างสูงเลยนะคะคุณออยค่ะ
ครับบัดนี้ก็ได้เวลา
เธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตจะเจออะไร ก็หนัก แต่ก็ไม่เคยทำให้ลากันไป คนเราทุกคู่กัน ไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยนกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักแท้ ฉันรู้สึกเธอนั้นคุ้นตา เหมือนลายเซ็นชื่อฉันเธอเข้าหา ในเมื่อรักและรู้ใจเรานั้นคุ้นเคย เหมือนรู้จักมาแล้วเนิ่นนานบางครั้ง ฉันคิดเองตลอด ที่ยังยั่งยืนคู่ ให้เป็นภาษาทางใจ
9 ปีแล้วนะคะ
เพื่อนเจ้าบ่าวก็
เพื่อน
มาได้
ด้วยค่ะ เพื่อนจากโรงพยาบาลบางบัวทองด้วยนะคะเพื่อนเพื่อนบางบัวทองคะทำไมไม่ลุกอะคะ
คุณหญิงซุ้มกระบี่นี่โสดทั้งนั้นเลยนะครับ
บางบัวทองนี่โสด100% 1000%เลยค่ะดิฉันว่า
สาวๆอยากลอดซุ้ม จากสถิติแล้วนะครับ
พี่เอ๋ค่ะ
ด้านหน้าสุดนะด้านหน้าสุดจะเป็นคนได้นะครับ
ชีวิตของฉันได้
มาก่อนได้ก่อนนะครับ มีสิทธิ์ก่อนนะครับ น้องพัทครับมา หยิบอาวุธด้วยนะครับซอกที่พกมายาวออกมานะครับ
ที่ออกมาไม่น่าเชื่อว่ายังโสดนะคะ สวยกันทั้งนั้นเลยค่ะ
ให้เจ้าบ่าวทักเลยอ่ะ
ทำไมเธอมาเนียนเธอยังเนียนยังเนียนกันไป ตามกันไปมากันมาที่ไร
พร้อมนะครับ พิธีกร <laughs> พิธีกรยังโสดอยู่ใช่ไหมครับ จะลงไปร่วม
ไม่ได้ไปไม่คิดหนัก ไม่รู้จะเลือกใครดี
อะไร
อยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยาก
พร้อมนะครับพร้อม หนึ่ง สอง เราเลขเลยเหรอ หนึ่ง สอง สาม
ชึบ อันเชิญขึ้นมาถ่ายภาพกับคู่บ่าวสาวเลยเร็ว
เรียนเชิญผู้ได้รับดอกไม้เลยค่ะ
ชื่อนางสาวสุวรรณีหงส์ประเสริฐค่ะ
เป็นอะไรครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นหลานของ เจ้าบ่าว อ๋อ น้อง น้อง ขออีกทีนะชื่ออะไร ไม่ได้ยินครับน้องพูดช้าๆครับน้องชื่ออะไร
ชื่อน้ำค่ะ
ชื่อน้ำนะครับน้องน้ำอายุเท่าไหร่แล้วครับ
17ค่ะ
อ๋อ17นะครับ น้องน้ำก็ยังโสดอยู่ก็ครับดีแล้วครับ น้องน้ำอวยพรให้พี่ออฟกับพี่แนทหน่อยนะครับรู้สึก ยังไงบ้าง
ขอให้ รักกันนานๆ มี หลานให้หนูไวๆนะคะ
ที่อาจเหน็บหนาวที่คอย ที่ คงคือเป็นนาย ขอใครสักคนยอมเพื่อร่วมฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นในแรงที่ มี ขอบคุณมากครับ ต้องมีสักวันนะครับ มีเพลงไหนที่ชื่นชอบก็แนะนำขึ้นมา ก็อยากจะหวานกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ แม้ใจมันมีประตู จะเข้าไปอยู่เฝ้าดู ปิดหูไม่ได้ยินเสียงใคร ที่ประตูห้องในรังใจ จะอยู่ด้านในสอง ไม่อยากให้คุณเห็นใคร ไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานคำ ขอบคุณครับ
ว่าเพียงแค่เดียวก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
วิดีโอนะครับ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนบริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียน
วันนี้เลขอะไม่ได้นัดไว้นะ
ก่อนที่ฉันจะปล่อยให้เธอหายไป 我爱你有多深，我爱你有几
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคน ความรักคราวนี้ที่มีความหมายและคุณค่าที่ขอมา แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอ
คืนนี้ฉันจะได้อยู่ใกล้ๆเธอ Every night in my dreams, I see you believe that the hurt does go. Near. That I think of you always.
มาหาไข่หวาน
You don't have to be afraid of what you are.
When you face the world alone, you can find love. If you serve it and you serve,
จางหายฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ บอกกับตัวเองเอาไว้เพราะจะต้องไว้วัน อยู่ ก็ถึงเวลาที่ ไม่เจอเหมือนกันนะ อีกน้อยก็จะไม่มาถึงความหลัง เธอเท่านั้น ก็เธอเข้าใจความหมายแล้วใจ จะได้มีกัน และกัน โอ้ บอกให้รู้ไว้ จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเพลงนี้
เตรียมตัวนะครับพร้อมนะครับ หนึ่ง หนึ่งสองสาม ยิ้มหน่อยนะครับยิ้มหน่อยนะครับหนึ่งสอง สาม ยิ้มหน่อยดิหนึ่งสอง เจ้าสาวไม่โกนหนวดอ่ะ